ถ้าเราได้แผ่เมตตาก็ชื่อว่าเป็นประโยชน์ นะอานิสงส์การแผ่เมตตาพระศาสดาบัญญัติว่า เป็นเหตุให้หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้ายเป็นที่รักของพวกมนุษย์เป็นที่รักของพวกอมนุษย์เทพพยดารักษา การทำสมาธิแปดระดับพระศาสดาบัญญัติว่าเป็นกรรมที่ส่งผลในปัจจุบัน นะตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานคือฌานหนึ่งสองสามสี่ และขึ้นไปอีกสี่ระดับนะ ซึ่งสมาธิทั้งแปดระดับเนี่ยผู้เจ้าบอกใครทำก็ตามเนี่ยขั้นใดขั้นหนึ่งก็ได้ ถ้าเธอปรารถนาสิ่งใดเนี่ยจะสำเร็จผลในสิ่งนั้นนะและกรรมตรงนี้จะส่งผลให้ก่อนในปัจจุบัน
แล้วการนั่งสมาธิครับพระอาจารย์
อืม
ถ้าสำหรับคนที่ ประสบปัญหาชีวิตอยู่อาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้ไม่ได้เป็นเรื่องเรื่องราวเดียวกับพิมพ์ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเขาอยากจะเริ่มต้นแต่ว่าเขาไม่มีพื้นฐานเลยควรจะทำยังไงดีครับพระอาจารย์
เอ่อ ก็ให้เขาเนี่ย เอาจิตหรือความรู้สึกเขาเนี่ยอยู่กับกายให้มาก อยู่กับปัจจุบันลงจะอยู่กับลมหายใจก็ได้